อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามา อยู่ต้องทนทำนา กินให้หมดเลยลูก
บวง
กินให้หมดนะ จึงจากมาไม่สนใจ ใครจะเตือน เหมือนคำยุยั่ว ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้ กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟสว่าง แต่หนทางมืดมน
ไม่
ไม่ไหว พี่ลินอุ้มไม่ไหว ปหนึ่งทับหนึ่งก็หกหรือเจ็ดขวบปหนึ่งก็หกขวบเนาะเออหกขวบ
ไป ยังไม่เป็นวันเกิด
วันเกิดหนูวันที่เท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าเดือนไหน
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่ใช่
ของน้องสิบสองเนี่ย สิบสอง
สองคนเลยเหรอ
สองคนเลยเกิดวันเดียวกัน เกิดวันเดียวกันนะเนี่ย สิบสองเนี่ยสิบสองเนี่ย สิบสองเนี่ย โอ้จริงจริงจริงโจ้จริงจริงโจ้จริงจริงจริงโจ้จริงจริงเจ้าจริงจริงจริงโจ้จริงจริงเจ้าจริงจริงจริงโจ้จริงจริง ปวดหาขี้ขางกินนม Thank you ว้าวไอติมเหรอลูก ไอศครีมใช่ไหม ใช่ไหม
กิน
ไอครีม ไอครีม ไอครีมนะ คนหนึ่งก็นอนกินนมคนหนึ่งก็นั่งเล่น แต่ยายอ่านก่อน เดี๋ยวเข้าโรงเรียนก็สบายแล้วยายจ้า วัยทองค่ะกำลังดื้อโอ้ วัย
มา
วัยซนหรือเปล่า วัยกำลังซนค่ะคุณยายค่ะ ไม่ไก่แล้วนะใช้สบู่ปุ๊บ แปรงฟัน แปรงฟันซึบ ล้างจมูก อืม สามอย่างเลยนะหนึ่ง สอง สาม สีอะไรอะ แปรงฟัน คน
สีแปรงฟัน
ใช่สองสองคนก็เป็นชั่วโมง คนละยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทียายอาบน้ำแต่ละครั้ง นี่ว่าฮันเนี่ยอือจักคนนี่อืออือพร้อมกันอีกเรื่องมือนี่ตะเบิ้ง ติงดิงติงอะดิงดิงติงติงดิงติงอะดิงดิงติงติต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 ิงติง ไว้ยายเปิดเพลงให้เต้นกบเขียวดีกว่า แฮะได้ไหมแน่แน่แฮะ แฮะแต่ไปแน่เปแฮะ แฮะไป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 แฮะ
ว่าย
อะไรคะ กบเขียวฮะกบเขียวให้ก่อน กบเขียวกบเขียวอยู่ไหน กบ